พอเราหั่นหมูเป็นชิ้นๆแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มคลุกเคล้ากันได้เลยครับ ให้เราใส่ข้าวสวยลงไป ตามด้วยกระเทียมทุบ และสุดท้ายเกลือป่น แล้วใช้มือลงไปคลุกเคล้าได้เลย ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ส่วนข้าวนะครับใครจะใช้ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับข้าวจะช่วยให้แหนมของเราเนี่ยเปรี้ยวส่วนกระเทียมนะครับกระเทียมจะช่วยดับกลิ่นของแหนมเราทำให้แหนมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับในส่วนของเกลือถ้าเราใส่เกลือน้อยจนเกินไปเนี่ยจะทำให้แหนมของเราเนี่ยเน่าได้ให้ใส่ตามปริมาณที่แจ็คบอกได้เลยครับ ให้เรามัดทุกถุงให้หมดเลยนะครับมัดเสร็จแล้วนะครับทั้ง4ถุงเดี๋ยวเราจะนำไปเก็บไว้ในตู้กับข้าวเป็นเวลา2วันรอให้หมูของเราเนี่ยเปรี้ยวแล้วก็นุ่มหรือใครจะไว้วันเดียวก็ได้นะครับวันเดียวเนี่ยหมูเปรี้ยวแล้วแต่ยังไม่นุ่มนะครับเพราะฉะนั้นแจ็คจะเก็บไว้ในตู้กับข้าวเป็นเวลา2วัน